สวัสดีค่ะทุกๆคน สำหรับค่ำคืนนี้นะคะก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะเจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นสามรัฐนะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่สิบแปดเดือนพฤษภาคมหกห้านะคะหุ้นแรกนะคะหุ้นรัสเซีย ติดรูทเบิลนะคะ คืนนี้แอดให้รูทหนึ่งนะคะ เจาะเม็ดเดียวหนึ่งเก้าค่ะ หุ้นรัสเซียรูดเบิ้ลรูดหนึ่งเจาะหนึ่งเก้านะคะ ต่อไปเป็นหุ้นเยอรมันนะคะ ประจำวันที่สิบแปด เดือนพฤษภาคม หกห้านะคะ หุ้นเยอรมัน เหมือนเดิมนะคะคืนนี้ให้ติดรูดเบิ้ลนะคะ คืนนี้แอดให้รูดแปดค่ะ เจาะเม็ดเดียวแปดหนึ่งนะคะ หุ้นเยอรมันรูดเบิ้ลรูดแปดเจาะแปดหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นหุ้นอังกฤษนะคะ ประจำวันที่สิบแปด เดือนพฤษภาคม หกห้านะคะ หุ้นอังกฤษ อังกฤษก็ให้ติดรูทเบิ้ลเหมือนกันนะคะ คืนนี้แอดให้รูดแปดนะคะ เจาะเม็ดเดียวแปดสามนะคะ หุ้นอังกฤษรูดเบิ้ลรูดแปดเจาะแปดสามนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหุ้นสามรัฐของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีตังใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ